ทำไมคุณถึงให้คำแนะนำเรื่องความรักกับเพื่อนได้แม่นขนาดนี้ แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองกลับไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ทำไมคุณถึงเก่งเรื่องดูคน รู้ว่าใครเหมาะกับใคร แต่พอมีคนมาจีบ กลับไม่รู้ว่าเขาจริงใจหรือแค่สนุก ทำไมคุณถึงมักจะรอ รอให้คนอื่นเป็นคนทำก้าวแรกแล้วค่อยตัดสินใจ ถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณอาจจะเป็น Projector ใน Human Design ซึ่งเป็น 20% ของประชากรโลก วันนี้เราจะมาดูกันว่า Projector ควรหาความรักยังไง แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นคนที่เข้ามาด้วยความจริงใจ Projector ในเรื่องความรักเปรียบเหมือนที่ปรึกษาระดับเทพที่สามารถมองเห็นคนอื่นได้ใสกว่าใคร เราเป็นคนที่รอการเชิญชวน ไม่ใช่คนเริ่มต้น Projector จะรอให้คนอื่นแสดงความสนใจก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่ เรามองเห็นคนอื่นได้ลึกมาก สามารถรู้ได้ว่าคนไหนเข้ามาด้วยความจริงใจ คนไหนแค่เล่นๆ คนไหนเหมาะกับเรา และคนไหนไม่เหมาะ เราต้องการการยอมรับและการเห็นคุณค่า สิ่งที่ Projector ต้องการที่สุดในความรัก คือคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา และขอคำแนะนำจากเรา เราไม่มีพลังงานเหลือเฟือ ต้องเลือกให้คนรักอย่างรอบคอบ เพราะถ้าเลือกผิด คุณจะเหนื่อยและหมดพลังอย่างมาก Projector ไม่ควรไปไล่ตามใคร หรือพยายามทำให้ใครสนใจ เพราะจะได้แต่คนที่ไม่เหมาะสม และมาทำให้เราเหนื่อยเปล่า Projector เก่งเรื่องให้คำแนะนำความรัก แต่งงเรื่องของตัวเอง เพื่อนมาปรึกษาเรื่องแฟน เราให้คำแนะนำได้แม่นมาก เพื่อนทำตามแล้วได้ผลดี แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองกลับไม่รู้ว่าจะต้องเลือกใคร ลังเลตลอด เช่น มองแฟนเพื่อนแล้วรู้เลยว่าเขาคนนี้ไม่จริงใจ แต่พอมีคนมาจีบตัวเองกลับไม่แน่ใจว่าคนคนนั้นเป็นยังไง Projector รอให้คนอื่นทักก่อน Projector ไม่ค่อยจีบใครเอง แต่จะรอให้คนอื่นมาแสดงความสนใจก่อน ไม่ใช่เพราะไม่มั่นใจ แต่เป็นธรรมชาติที่รอให้คนอื่นมาเชิญ Projector ต้องการคนรักที่เห็นคุณค่า สิ่งที่ Projector อยากได้มากที่สุด คือคนรักที่มาปรึกษาเรื่องต่างๆ ที่เชื่อมั่นในความสามารถของเรา ไม่ใช่คนที่มองเราเป็นแค่คนรัก แต่เป็นคนที่ให้คำแนะนำได้ Projector มีความรักแบบลึกซึ้งและมีคุณภาพ เมื่อ Projector รักใครจะศึกษาคนรักอย่างละเอียด รู้จักเขาดีกว่ารู้จักตัวเอง จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดในชีวิตของคนรัก และช่วยให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น Projector เป็นคนที่เลือกคนรักอย่างรอบคอบ ไม่รีบตัดสินใจ จะสังเกตและประเมินคนที่มาสนใจอย่างละเอียด เพราะรู้ว่าถ้าเลือกผิดจะเหนื่อยและเสียเวลามาก และ Projector ควรหาความรักยังไงให้ถูกต้องล่ะ กฎข้อที่ 1 รอการเชิญชวนอย่างแท้จริง เห็นใครน่าสนใจก็เข้าไปทักเข้าไปจีบหรือส่งสัญญาณแบบนี้ไม่ถูกต้อง รอให้คนอื่นมาแสดงความสนใจก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะตอบรับหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง การเชิญชวนที่แท้จริงคือ เขามาทักเรา ไม่ใช่เราไปทักเขา เขามาถามเบอร์ ชวนออกเดท โดยไม่ต้องให้เราไปส่งสัญญาณ เขาแสดงความสนใจอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เป็นกันเอง กฎข้อที่ 2 ใช้ความสามารถในการอ่านคนตัดสินใจ Projector มีพรสวรรค์ในการดูคน ให้ใช้พรสวรรค์นี้ในการเลือกคนรัก วิธีการประเมินก็คือ เขามาหาเราเพราะอะไร เพราะเห็นคุณค่า หรือแค่เหงา เขามาถามความเห็นเราบ้างไหม หรือแค่อยากได้แค่ความสนใจ เขาฟังคำแนะนำเราไหม หรือแค่อยากมีคนรับฟังเขา กฎข้อที่ 3 เลือกคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา คนที่เหมาะกับ Projector จะต้องมาปรึกษาเรื่องต่างๆ และเชื่อฟังคำแนะนำ เขาจะต้องมองเห็นว่าเราเป็นคนฉลาด เก่ง มีความรู้ ต้องการให้เราช่วยพัฒนาชีวิตของเขา หลีกเลี่ยงคนที่ไม่เคยมาปรึกษาอะไรแค่อยากคุยเล่น คนที่ไม่ฟังคำแนะนำ หรือทำตรงกันข้ามกับที่เราแนะนำ คนที่มองเราเป็นแค่คนรัก แต่ไม่เคยเห็นความสามารถอะไรเลย กฎข้อที่ 4 อดทน รอจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ Projector ไม่ควรเร่งรีบมีแฟน เพราะคนที่ผิดจะทำให้เหนื่อยมาก ให้รอจนกว่าจะเจอคนที่มาด้วยความจริงใจ และเห็นคุณค่าในตัวเรา Projector จะรู้ได้ยังไงว่าคนแบบไหนเป็นคนที่ใช่ สัญญาณที่ 1 เขามาปรึกษาเรื่องต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่เรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องชีวิต เขาเชื่อมั่นในคำแนะนำของเราและนำไปปฏิบัติจริง สัญญาณที่ 2 เขารับฟังคำแนะนำของเราอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วทำหูเบา แต่จะจดจำและนำไปใช้ แล้วจะกลับมาขอบคุณ หรือเล่าผลลัพธ์ให้ฟัง สัญญาณที่ 3 เขาเห็นความสามารถของเราที่คนอื่นมองไม่เห็น จะบอกว่าเธอเก่งจัง เราเข้าใจคนเก่งนะ ทำไมเธอถึงรู้แบบนี้ได้ล่ะ มันทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าและเป็นที่ต้องการ สัญญาณที่ 4 อยู่กับเขาแล้วรู้สึกมีพลังงาน คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยหรือต้องแสดงตัว คุณจะอยากให้คำแนะนำ อยากช่วยให้เขาดีขึ้น สัญญาณที่ 5 เขาเป็นคนมาเชิญ ไม่ใช่เราไปเชิญ ตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จัก เขาเป็นคนมาทัก มาชวนคุย มาขอเบอร์ ไม่ใช่เราต้องไปส่งสัญญาณ หรือจุดประกาย สัญญาณที่ 6 เขาต้องการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่คนที่พอใจกับสภาพที่เป็น แต่อยากเป็นคนที่ดีขึ้น และเห็นว่าเราสามารถช่วยให้เขาพัฒนาขึ้นได้ Projector มักจะทำผิดในเรื่องความรักแบบนี้ ผิดพลาดที่ 1 ไปจีบคนที่ชอบ เห็นใครดูน่าสนใจก็เข้าไปทักเข้าไปจีบ ผลลัพธ์มักจะไม่ดี เพราะคนที่เราไปจีบมักจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ผิดพลาดที่ 2 ให้โอกาสคนที่ไม่เห็นคุณค่า มีคนมาจีบเรา เราให้โอกาส แม้ว่าเขาจะไม่เคยมาปรึกษาอะไร ผลลัพธ์คือ ความสัมพันธ์ไม่มีความหมาย และเราเหนื่อยเปล่า ผิดพลาดที่ 3 คิดว่าตัวเองหยิ่งเพราะอยากให้คนมาปรึกษา รู้สึกผิด ที่อยากให้คนรักขอคำแนะนำ คิดว่าตัวเองต้องการเกินไป แต่จริงๆแล้ว นี่เป็นธรรมชาติของ Projector ผิดพลาดที่ 4 ให้คำแนะนำกับคนที่ไม่ได้ขอ เห็นคนรักทำอะไรผิด ก็รีบไปแนะนำ ผลลัพธ์คือคนรักรู้สึกรำคาญ หรือถูกควบคุม ผิดพลาดที่ 5 เร่งรีบตัดสินใจ เพราะกลัวไม่มีใครมา เห็นคนอื่นมีแฟน ก็รีบหาแฟน ไม่เลือกให้ดี ผลลัพธ์คือ คุณก็จะได้คนที่ไม่เหมาะสม และทำให้คุณเหนื่อยอย่างมาก เทคนิคสำหรับ Projector ที่อยากมีความรักที่มีคุณภาพ พัฒนาความสามารถของตัวเอง เรียนรู้เรื่องต่างๆที่สนใจ พัฒนาทักษะการอ่านคน การให้คำแนะนำ เมื่อเราเก่งขึ้น จะมีคนมาขอคำปรึกษามากขึ้น ออกสังคมในกลุ่มที่เราเก่ง ไปที่ที่เราสามารถแสดงความสามารถได้ เช่น เวิร์กช็อป seminar กลุ่มงานอดิเรก จะได้มีโอกาสเจอคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา สังเกตว่าใครมาปรึกษาเราบ่อยๆ คนที่เหมาะกับเรามักจะมาปรึกษาเรื่องต่างๆอยู่แล้ว ให้สังเกตว่าใครที่มาปรึกษาแล้วเราให้คำปรึกษาได้ดี รอให้เขาแสดงความสนใจก่อน อย่าไปส่งสัญญาณหรือจีบ ให้รอให้เขามาเป็นคนทักเรา ถ้าเขาไม่มา แปลว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่ ทดสอบด้วยการให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆ เมื่อมีคนมาสนใจ ลองให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำเล็กๆดู ถ้าเขาฟังและนำไปปฏิบัติ แปลว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวเรา อดทน อย่าเร่งรีบ Projector ต้องรอให้เจอคนที่ใช่ อย่าไปเอาคนมาแทน เพราะคนที่ไม่เหมาะสมจะทำให้เราหมดพลังมากๆ จำไว้ว่า Projector เป็นที่ปรึกษาระดับเทพ มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นคนอื่น คนที่เหมาะกับเราจะเห็นคุณค่านี้ และมาขอให้เราช่วยในชีวิต ถ้าคุณเป็น Projector ที่กำลังรอความรัก อย่าเสียใจที่ต้องรอนาน เพราะเมื่อคนที่ใช่มา เขาจะทำให้ชีวิตคุณมีความหมายมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนที่เป็น Projector ด้วยนะคะ มี Projector คนไหนที่เคยรอจนเจอคนที่เห็นคุณค่า มาเล่าประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ